บางครั้งคุณไม่ต้องพูดอะไรเลย เพราะความเงียบของคุณนั้นพูดมากพอแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Love Store อี พี นี้ไม่ใช่เรื่องของการเงียบ เพราะไม่รู้จะพูดอะไร แต่คือการเงียบ เพราะคุณรู้ทุกอย่างดีอยู่แล้ว และคุณเลือกที่จะไม่พูดอะไรอีกต่อไป ความเงียบคือเสียงของพลังที่กำลังเปลี่ยนมือ และมันทำให้เขาเริ่มรู้สึกได้ว่าคุณไม่เหมือนเดิม ในเกมความสัมพันธ์ ผู้หญิงหลายคนพยายามพูด พยายามอธิบาย พยายามทำให้เขาเข้าใจ แต่ยิ่งพูด เขายิ่งไม่ฟัง ยิ่งอธิบาย เขายิ่งไม่รู้สึกผิด ความจริงคือ บางครั้ง ความเงียบ คืออาวุธที่น่ากลัวที่สุดในสายตาของผู้ชาย เพราะมันหมายถึง คุณไม่ได้อ้อนวอนแล้ว คุณไม่ต้องการเขาแล้ว และคุณพร้อมจะเดินออกมาโดยไม่พูดแม้แต่คำลา อี พี นี้จะเปิดเผยให้คุณเห็นว่า ไม่มีอะไรทำให้ผู้ชายรู้สึกแพ้ได้เท่าความเงียบของผู้หญิง เมื่อคุณเงียบ เขาจะเริ่มฟัง ทำไมความเงียบถึงมีอิทธิพลเหนือคำพูด คำพูดสามารถโต้เถียงได้ แต่ความเงียบ เขาไม่มีอะไรจะเถียง ความเงียบทำให้เขาต้องทบทวนว่า คุณรู้สึกอะไรอยู่ แทนที่จะรับฟัง คนที่เคยชินกับการได้คำตอบ จะรู้สึกไม่มั่นคงทันที เมื่อคุณไม่ตอบอะไร ความเงียบสร้างแรงกดดันให้เขาเผชิญกับตัวเอง โดยไม่มีที่พึ่งจากคุณ เงียบเพื่อให้เขาได้ยินความผิดของตัวเอง ประเภทของความเงียบและจังหวะที่ใช้ได้ผล เงียบหลังจากทะเลาะ ในทางจิตวิทยา เมื่อคนทะเลาะกัน สมองจะเข้าสู่โหมดป้องกันตัว ซึ่งทำให้ฟังกันไม่รู้เรื่อง แต่เมื่ออีกฝ่ายเงียบหลังจากการประทะ สมองของเขาจะเริ่มสงบลง และเข้าสู่โหมดประมวลผล เขาจะเริ่มคิดว่า ฉันพูดแรงเกินไปหรือเปล่า ความเงียบจึงกลายเป็นกระจกสะท้อนคำพูดของเขาอย่างชัดเจน เงียบเมื่อเขากลับมาอย่างไม่จริงใจ ในเชิงจิตวิทยา ความเงียบเป็นวิธีตั้งขอบเขตโดยไม่ต้องใช้อารมณ์ เมื่อคุณไม่ตอบสนองกับการกลับมาที่ขาดความจริงใจ มันทำให้เขารู้ว่า คุณไม่ใช่คนเดิมที่พร้อมยอมรับเขาทุกครั้ง และกระตุ้นให้เขาต้องเปลี่ยนแปลง ถ้าอยากได้คุณคืน เงียบระหว่างเขาหายไป สมองของมนุษย์มีแนวโน้มคิดคิดวนกับสิ่งที่ขาดหาย เมื่อเขาหายไป แล้วคุณก็เงียบ ไม่ตาม ไม่ทัก ไม่ถาม มันจะสร้างคำถามในหัวของเขาว่า คุณยังแคร์เขาไหม ยิ่งคุณนิ่ง เขายิ่งคิด ยิ่งคุณเฉย เขายิ่งอยากรู้ เงียบในความสัมพันธ์ที่เขาควบคุมทุกอย่าง ในเชิงพฤติกรรมศาสตร์ เมื่อใครคนหนึ่งมีอำนาจในการควบคุม จะเคยชินกับการควบคุมอารมณ์ของอีกฝ่าย เช่น บังคับให้พูด หรือให้อธิบาย แต่เมื่อคุณเงียบ เขาจะรู้สึกว่าเขาควบคุมคุณไม่ได้อีกแล้ว และพลังในความสัมพันธ์เริ่มขยับสมดุลไปทางคุณ จิตวิทยาผู้ชายเมื่อผู้หญิงเงียบ เขาจะเริ่มสงสัย เธอคิดอะไรอยู่ เขาจะเริ่มรู้สึกว่าอำนาจเปลี่ยนฝั่ง เขาอาจจะเริ่มวิ่งกลับมา ไม่ใช่เพราะรัก แต่เพราะเขาเสียการควบคุม และคุณต้องแยกให้ออกว่าที่เขากลับมา เพราะรักหรือเพราะแพ้ อย่าให้คำว่าเขากลับมาทำให้คุณลืมว่าเขาเคยจากไปยังไง วิธีใช้ความเงียบให้ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามใช้ความเงียบแบบงอนหรือประชด ต้องเงียบด้วยพลังจากข้างใน ความเงียบของคุณควรมาพร้อมกับความสงบ ไม่ใช่ความสั่นไหว ไม่ต้องโพสต์สื่อสาร ไม่ต้องพูดว่าฉันไม่แคร์ แค่เงียบก็พอ ใช้ความเงียบควบคู่กับการพัฒนาตัวเอง ให้เขาเห็นว่าคุณกำลังโต จะทำยังไง ถ้าเขาไม่สนใจแม้คุณเงียบ ให้ถือว่าเขาไม่มีอะไรต้องเสีย และนั่นยิ่งยืนยันว่าคุณต้องไปต่อ ความเงียบไม่ได้มีไว้ให้เขากลับมา แต่มีไว้ให้คุณเดินออกมาอย่างสง่างาม ถ้าเขาไม่กลัวจะเสียคุณตอนเงียบ ก็อย่ากลัวเสียเขาไปตลอดกาล ถ้าความเงียบของคุณไม่มีความหมายกับเขา อย่ากลับไปใช้เสียงของคุณกับเขาอีก สิ่งที่คุณจะได้จากการเงียบอย่างมีชั้นเชิง ความสงบในใจ อำนาจกลับคืนมาอยู่ในมือ ภาพลักษณ์ใหม่ในสายตาเขา คุณไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป พลังในการเลือก จะเดินกลับมา และเดินต่อไปคนเดียวแบบมั่นใจ ทำไมผู้ชายถึงกลัวความเงียบมากกว่าคำพูด ผู้ชายหลายคนไม่ชอบการเผชิญหน้าทางอารมณ์โดยตรง พวกเขาคุ้นชินกับการมีอำนาจในการควบคุมอารมณ์ของผู้หญิง เมื่อคุณพูดน้อยลง เขาไม่มีข้อมูล ไม่มีคำตอบ ไม่มีทิศทาง นั่นทำให้เขาไม่มั่นคง ความเงียบบีบให้เขาต้องฟัง เสียงในหัวตัวเองแทนคำพูดของคุณ ผู้หญิงที่พูดน้อยลง กลับทำให้ผู้ชายเริ่มคิดมากขึ้น ความเงียบเปลี่ยนพลังในความสัมพันธ์ยังไง จากคนที่ไล่ตาม กลายเป็นคนที่ถูกไล่ตาม จากคนที่เคยขอโอกาส กลายเป็นคนที่ได้รับคำขอ เมื่อคุณเงียบ แสดงว่าคุณมีทางเลือก เมื่อเขาไม่แน่ใจว่าคุณคิดอะไร เขาจะเริ่มรู้สึกว่า เขาควบคุมคุณไม่ได้อีกแล้ว ในทางจิตวิทยาความสัมพันธ์ การไม่ตอบสนอง เท่ากับตัดพลังงานอีกฝ่าย ตัวอย่างพฤติกรรมที่ทำให้เขาแพ้แบบไม่ต้องพูด คุณไม่โต้ตอบกลับเมื่อเขายั่วยั่วยุให้ทะเลาะ คุณไม่แสดงอารมณ์ แม้เขาจะพยายามดึงความรู้สึกจากคุณ คุณไม่ถาม ไม่รอ ไม่ขอ แต่คุณยังอยู่ได้ คุณหายไปจากพื้นที่เดิมที่เคยอยู่ แต่กลับดูดีขึ้นกว่าที่เคย เขาแพ้ตั้งแต่คุณเลือกเงียบ และเปลี่ยนพลังไปลงทุนในตัวเอง จิตวิทยา ทำไมความเงียบถึงกระตุกอีโก้ผู้ชาย ผู้ชายจำนวนมาก มีพื้นฐานความมั่นใจจากความแน่นอนว่าคุณจะอยู่ เมื่อความแน่นอนหายไป สมองจะตีความว่าเขาแพ้ในเกมนี้ ความเงียบของคุณทำให้เขาต้องประเมินตัวเองใหม่ และนั่นคือจุดที่อีโก้เริ่มสั่นคลอน และเขาไม่ชนะในแบบที่เคย อีโก้พังไม่ใช่เพราะคุณโวยวาย แต่เพราะคุณไม่พูดอะไรเลย วิธีใช้ความเงียบให้ได้ผลสูงสุด เงียบแบบสงบนิ่ง ไม่ใช่เงียบแบบประชด ใช้การเงียบควบคุมการเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างเห็นได้ชัด หายไปจากชีวิตเขาแบบไม่ทิ้งเขาเงา แต่กลับมาด้วยเวอร์ชั่นที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน อย่าประกาศว่าจะเงียบ แต่เงียบจริงๆ แล้วปล่อยให้เขาเป็นคนคิดเอง สิ่งที่คุณจะได้เมื่อคุณใช้ความเงียบอย่างมีชั้นเชิง ความสงบในจิตใจ ไม่ต้องวิ่งไล่คำตอบอีกต่อไป ภาพลักษณ์ใหม่ของคุณในสายตาเขา และตัวคุณเอง การ reclaim พลังที่คุณเคยให้เขาไป การไม่ตอบโต้ เท่ากับการตอบกลับที่ทรงพลังที่สุด ไม่มีอะไรดังเท่าความเงียบของผู้หญิงที่ตื่นแล้ว คุณไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว เพราะวันนี้คุณเข้าใจแล้วว่า พลังของผู้หญิงไม่ได้อยู่ที่เสียง แต่คือการเลือกเงียบอย่างมีชั้นเชิง พอเมื่อคุณหยุดพูด เขาจะเริ่มฟัง และเมื่อคุณหยุดอยู่ เขาจะเริ่มกลัวการไม่มีคุณจริงๆ ฝากกดติดตาม Love Store Podcast เพื่อฟัง อี พี ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ